พับผ้าหน่อยเนี่ย เว้นใครเนี่ย พับผ้าหน่อยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
สีกเหรอ สีเหรอ ฮะ ไม่มีช่วยกันพับมามามา นี่แหละเนี่ยพี่จะไลฟ์สดมาพับผ้านี่แหละมา ไปเสก
ไหวอย่างมึง
เสก ไปพับผ้าแล้วไป มันหก ไปพับผ้า
จะไหวอย่าง
ไปลุกขึ้นเร็ว ไปช่วยกันพับผ้าสองคนไป
นี่พับขาก่อน
เออพับผ้าก่อนไป
เออ เออมึงเล่นพับขาก่อน
ดูดู ดูเออ ไล่น้องไปพับผ้าก่อนนะครับ นี่ ไปอัดซะเลย เอ้ยเอ้ย มาพับผ้าไอ้สิไปไหน
เอ้าไปใส่ใส่ไปใส่แม่
โอ้ยลีลาลีลา เสกบอกอืมอย่าลีลาใช่ไหม อืม เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูพี่ดูเองไม่ต้องดูมาไม่ต้องดูพี่ดูเองมา
เล่นกับหลานก่อน
อืม number one number one BUABAN number one เอาน้องมาเอ้ย ไอ้บัว
อะไรกินกระปูอ่ะ นะ
เอ้ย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 
สื่ออีหยังเลย
คุณในบ้าน
เอ้าตลกอีก อันนี้ว่าอะไรวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาขึ้นไปเธอขึ้นไปเธอน้องเขาไม่เล่นอีก
เอามานี้
ดื่มว่านเอง
อืม
เอามานี้เอามานี้
เอาเอาผ้าลงมาครับ
อุ้ย
เห็นกองไหมเนี่ยนะฮะ
ทำอะไร
หลายวันแล้ว
สบายเยอะพูด
อืมเอาลงมาพับดีๆ
เอาไปปวดทิ้งเลย
อืมเอาลงมา
เยอะพูด
อืม
มึงอะไรมึงเอาลงมา
ไม่ได้ขึ้นแต่บ้านเลยวะ มาลงมา
ไม่เอาอยู่อะไร
ดูครับไล่น้องพับผ้าก่อน อืม
มึงตัวอย่าง
อืม
มึงนี่หาย
เอาตีกันแล้วตีกันแล้วอย่าตีกันอย่าตีกัน อย่าตีกัน
ลายไหนวะ
อืม ดูกองผ้านะครับ นี่ถ้าไม่ไล่พับก็ไม่มีไม่มันไม่พับนะครับสองคนนี้
รวดเป็นทางไทย
อืม โต๊ะเนี่ยผมไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะเอาไว้ที่ไหนครับโต๊ะเนี่ย อืม โต๊ะนี้มีมีเกือบทุกบ้านอ่ะผมเห็นใน ใน Facebook แชร์มาอยากอยากจัดบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะทำไงกับโต๊ะไม้นี้ดีคือมีทุกบ้านนะครับโต๊ะไม้นี้
มันเหนื่อย
อ่ะ นี่ฮะต้องต้องต้องไลฟ์สดนะครับ เออต้องไลฟ์สด
เสือ ไม่ได้เสือดิ ครับ
น้องชาย
เรื่องอย่าง
ดูดู ดูไอ้ดีทำอะไรดูนะ BUABAN ทำอะไรนะดูนะ BUABAN จะป่วนอะไรแอ แอ
มาพี่
เกี่ยม
เอ้ยไอ้ซูซูเปอร์แมนนอนปะ
เกี่ยม เกี่ยม อ่ะดูครับอ่ะ
ซอง ซองยัง
ดูเอานั่งลงนั่งลงแล้วก็พับ
ทำไงวะ
อืม
ทำไงวะ
เออพับไงวะ
ทำไงวะ
เออพับไงก็พับเลย
ยังหาอะไร ยังแหวน บานนะ
อืมเอาพับเลยพับเลย ไปใส่ล่ะหัวหน้า เออ <laughs> เดินเดินผ่ากองผ้าไปเลยครับเอาแล้วครับอ่าช่วยพับผ้าแล้ว อ้าวไปแล้วครับหนีแล้วหนีแล้ว อืม จำได้ไหมที่พี่เคยสอนเอาพับยังไง
ไม่ได้ครับ
ตายแล้วโอ้โห
ไม่ได้จริงๆนะ
มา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  ไอเสกไอเสกมันจำได้นี่ไอเสกมันเคยพับอยู่
ผมจำไม่ได้แล้ว
เออเอารีบพับรีบพับเอาแยกนะกางเกงอันไหนกางเกงอันไหนเสื้อ อืม ดูครับ
อ้าว
เอาแล้วแต่พวกเจ้าจะพับเลย วัยรุ่นเมกาไม่ไปเล่นข้างบ้านอีกบอมือนี่ ไปมาแล้วครับเมื่อเช้า อืมเห็นไหมพอพับมันก็สะอาดนะลูกเออดูอะ
หาย
เห็นไหม เออมีแต่เสื้อผ้าพวกเองนี่แหละ จะรอให้แม่พับไม่ได้นะ แม่ทำงาน อืมสองสามทุ่มกลับบ้าน เออดีมากนี่บักเอเลฟเฟนไทยแลนด์อืมบักเอเลฟเฟนไทยแลนด์ว่าดีมากนะ อืม พี่เสือสอนมากับมือ <laughs> โอ้ยพี่เสือสอนพี่เสือไปอยู่ด้วยในห้องนึกว่านึกว่าอะไรนะฮะ เอามอเตอร์ไซค์ก็ไปอยู่ด้วยเสื้อผ้านี่กองเต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะครอบครัวพ่อสิงห์
เจ็บนะ อินเทอร์เน็ตมันมีบ่
แมนคักเนาะฮะ
อินเทอร์เน็ตมี
เป็นอย่าง
บ้าจะขอไปไหนเปล่าตัดไม่ได้หรอก
ปวดแห้งเอ้ยเจ็บ
แท่งแขว
แห้งเหงือก
แท่งเหงือกอะ
มอง
อืม ไล่บ้างเหอะพ่อเสือ
มันเหนื่อยมันล้ามันเกินทน
คุณนัสลันบอกไล่บ้างเหอะพ่อเสือ
เฮ้ยทำไมเสื้อมันตัวยาววะ
อืม อันนั้นเสื้อใครโอ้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 
เสื้อผู้ใด
เอาหมอนั่นไหม
เสื้อใครไม่รู้อ่ะ
ยังไปยังมาอยู่
ใส่นอนจบ
อืม แต่ก่อนมันเวียนใครพับผ้า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
อืมไม่มีเลย อืม เอาตีกันแล้ว
แล้ว
ยายกับหลานตีกันแล้วครับเออ ทำไมกับเสื้อกางเกงน้องสิทธิ์
อะไรนะ
ทำอะไรกับเสื้อเหรอสิทธิ์เสกตัวเร็วมากเมื่อกี้ดูคลิปหนึ่งปีมาแล้ว เสกยังหน้าดำน่ารักอยู่เลยครับว่าตอนนี้เลยครับ ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้หน้าติมากเลยใช่ไหม โอ้โหนี่ก็เสื้อพี่นะครับ ผมเห็นแล้วผมคันเขี้ยวนะครับเออ นี่พับอย่างนี้แล้วพี่ตั้งกล้องก่อน นี่ มา
มันเหนื่อยมันท้อมันทน
โอ้มีแต่กางเกงอ่ะไอ้ตัวนี้ นี่บักเสือเอาไปตัด
อีพี่เสือน่ะผม ผมไปพ่นมาจากพี่เสือ
เอาพับ อันนี้ก็เสื้อผมนะครับนี่เขาทำอย่างนี้นะครับผมครับเอ๊ะเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น ที่ผ่านร้านอยู่เลยหรอ เฮ้ยไม่เอาวะ ไม่ยัง
หมู่บ้านมาแล้ว
ถอยเลยถอยเลยถอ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 ย อย่านะ อย่านะ
จริง
อย่านะ
BUABAN BUABAN อืมข้าข้อนะ ไปแล้วครับ ต้องจานสิงโชว์ โอ้ยไปสิโซ่พี่น้องเอ้ยใส่มาก่อน เอาเจ้าหน้าพี่สอน
ไม่แล้ว
ทำยังไง เอาทำยังไงพี่สอนโอ้โห
อือ
โอ้โห โอ้
อุ้ยอุ้ย
โห โอ้โห
ถอยถอย
โอ้โห
ถอย
แม่
ถอยถอย
โอ้
ถอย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 ไปไปไป
โอ้ โอ้ เออเออ มาหาพ่อแล้ว
เหนื่อย
เออมาหาพ่อพ่อจ๋าช่วยด้วย
ผมจำได้แค่
พ่อจ๋า
กับตรงนี้
พ่อจ๋าช่วยด้วย
เรื่อง
พ่อจ๋าช่วยผมด้วย เอ้ยเออมามา
มึงไปมึงคลิปจะของอีกใช่ไหม
มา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 
นี่มากนะ
ร้อนร้อน
ร้อนแล้วร้อนแล้ว มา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  มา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 
เนี่ย อะไรเด่นน้ำเหรอ
อืม อืม อืม
บอกบอกทำไปชมอามี
เอา เอาเอาเอากินบ่ทำทำช่วงบึงกินบ่ อือ กินบ่ เออ
เนี่ย
เออ ไปแล้วพี่น้อง อืม
เอ๊ะของหยาดเยอะ
ไปแล้วครับ ไม่ต้องกลัว เลยแบบนี้สนแน่
ไงไปแล้วมึงคลิปคลิปจะฟ้องไหม
โอ้ย
สิบปีที่แล้วเออ
เอาเออกินบ่กินน้ำ BUABAN บ่เออกินบ่
อ่ะป้อนป้อนป้อนแล้วป้อน
อ้าม
มามา
อ้าม เออ เอาอ่า
อันนี้อะไรนี่
ไปแล้วครับไปแล้วอืม
เสื้ออะไรวะ ฮอลลีวูดเสื้อ
สีสันในบ้านนะครับ
เสื้อบางเนื้อหรือวะ ใช่แล้วสิ
เป็นสีสันในบ้าน
ใช่เลยปะ มันเหนื่อยมันท้อ ลองไหมสิ
อามามา ตาเจ้าชู้
อยาอยาอย่าเล่นเฮ้ย
เอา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 
เฮ้ย ตั้งเกงอีก
ดูบทประสาทครับ
นี่นี่นี่มากันนี่ไหม
ดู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 อ่าอ่าท้าทายครับ เออ
ทีนะ
เออ
ทีนะ
เออท้าทายครับ
ทีนะถอยไปถอยถอยไปถอย
เออ เออท้าทายท้าทาย
ถอย
เออ
ถอยบอลถอย
ท้าทาย <laughs> โอ้ท้าทายอีก
มาถอยเอามา
เออ
มาเออถอยไปถอย
อืม เออ
ถอยไปถอย
ชอบชอบสิทธิ์เสกเวลานั่งทานข้าวจะนั่งพับเพียบ นะฮะท่านผู้ชมชอบนะฮะแต่ว่าคุณตาเนี่ย
ชอบ
ว่าเลยนะ <laughs> คุณตาเป็นผู้ชายนั่งพับเพียบกินข้าวไม่ได้นะครับอืม อืม อืม
อืม เอว
อืมหิว อืมเมื่อ เมื่อ จ้าเอ๋อุ้ย BUABAN ลุ่มโลแล้ว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาลูก อ๋อ โอ้ยเนาะ ลูกชายเดียวกะบ่เคี่ยวกะว่าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ลูกชายเดียวบ่เคี่ยวกะว่า เออบ้าโอ้เป็นบ้าบ่ลูก <laughs> โอ้ย ต่อไปเปิดคลิปตัวเองเลยน้อง BUABAN น้อย ถ้าดูคลิปเขาเนี่ยเขาจะหัวเราะนะฮะ
เอาอยู่เบิดเลยติ๊ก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 
มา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  บึ้งบึ้งนี่เฮ้ยผู้ใดนี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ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 ถ้อยลงมาลงมาลงลง
โอ ย อืม มันมีแมวแมวแมว
ลงมา
แมวกินตับเด้แมวกินตับเด้ทั้งเฮียนน่ะ
แม่แม่แม่
ทั้งเฮียนแมวกินตับเด้ เออแมวมันกินตับอ่ะทั้งเฮียนน่ะ
บ่เห็นหรอกถึกหลอก ถึกหลอก
มันจะเป็นตัวไงเนาะตัวเล็กหน่อย
ถึกหลอกเออแม่หายแม่หายแม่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 หายขี้มูกไหลเหรออู้
ขี้มูกไหลแล้วไปหาแม่ไป ไปหาแม่ลูกไปขี้มูกไหลแล้ว เป็นหวัดนะครับ เมื่อวานก่อนฝนตกเป็นหวัดเลยเออ เออไปซะไปซะไปไปไปสักคนละเออ
เฮ้ย
ให้อาเซียเสียก็พับพานี่
ไป แล้วไม่ต้องกลับมากลับมามันก็จะเป็นแบบ
อืม
ขี้ดื้อใหญ่
น้องโตไวมากเลย ไอเสกไอเสกโตไวที่สุดนะครับไอสิทธิ์
สู้อะไร
เออไอสิทธิ์ตอนมหนึ่งนี่ ยังเดินเดินถ่ายคลิปกับพี่เสือยัง เป็นเด็กอยู่เลยนะครับ แต่เจ้านี่นี่
มันแค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ drop แล้ว
ไม่เจ้านี่โตไวมากเลยครับ เจ้านี่
เดี๋ยวก็ drop ลงเชื่อผมนี่
โตไวมากเลย ตั้งแต่ดัดฟันมาเนี่ยเขาเป็นบ่าวเลยนะฮะ
ด่าครับ สาวสาวติดตึมอ่ะเออ
น่าจะไม่ดัดฟันนะ ไม่ดัดฟันนี่เขามีเอกลักษณ์มากเลยนะเขาจะ
สาวติดตึม
ยิ้มยังไงยิ้มยังไงยิ้ม ยิ้มยังไง
อ่า
ไม่ใช่ยิ้มอย่างนี้ดิยิ้มยังไงสิทธิ์สิทธิ์ยิ้มยังไงสิทธิ์ยิ้มยิ้มอย่างนี้ไหม
ไอ้เขาอะไรยิ้มอย่างนั้น
ยิ้มยังไง
โอ้ปากแล้วปากแล้ว
เขียวเขียวเป็นบักจกแล้วตะกี้เนาะ
อะไรเมื่อผู้สาวอ่ะ
เออผู้สาวมาเป็นไง เออ
ได้แค่ส่งยิ้มนะ
อืม
อมยิ้ม
อืม
วันนี้เปิดเผยแล้วเออ
พี่สิงห์มีเสื้อยืดแขนยาวไหมครับ มีครับมีเยอะเลยครับเสื้อยืดแขนยาว
เนี่ยเสื้อเสื้อยืดแขนยาวอะไร
นี่ไงเมื่อกี้ไงของคุณใจพลอยแก้วไง
เฮ้ย
เออเต็มเลย
ก็แจกควานหมดแล้วไงไม่ใช่บอก
เบอร์เบอร์เบอร์
น้องเสกดัดฟันแล้วหน้าเรียวเหวอหล่อ
เบอร์วันนัมเบอร์วัน
ผมถอนแก้วทำไมหน้าผมไม่
อะไรนะ
เบอร์วันนัมเบอร์วัน
เดียวอะ
BUABAN number one นี่ไงของยายพลอยแก้วนี่ไง BUABAN number one
เออ มีหลายสีแบบนี้
เอามันนี่คนคือบึงหลายแท้พันโนคนหุ่นแหม่ โอ้ขายของสวะมันนี่
ช่องเลือกฝีมือ
เออขายของครับเออประมูลเสื้อครับตัวละพันครับ
ของหมดเสื้อ
ตัวละพันฝากชื่อสมชัยเกษียณโทก็
ขายของครับ
มสามครับมสามเออ
ขายน้องชายนะครับ
เอฟครับ
เออ
F ครับ F หนึ่งครับ F หนึ่ง
ขายน้องชาย
F หนึ่งครับ F หนึ่ง
น้องสิทธิ์เลิกติดอ่างหรือยัง
ดูแล้วครับ
เลิกแล้วเหรอเออเลิกนะ
ยัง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 
ไข้แน่ขึ้นเด้
คะแนนบอก
เออไข้แน่ขึ้น
ผมพูดกับผู้สาวเฉย
โอ้ผมพูดกับผู้สาวเฉย
ผมพูดโคตรช้าเออ
อ๋อพูดโคตรช้าอืม วันนี้เสือไม่ได้ไลฟ์สด คนเลยเยอะอ๋อ เฮ้ยไม่เห็นก็เขาเขาลงคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อาจจะไล่ช้าไงวันนี้ นี่เขาไปไหนหรือเปล่า
เออ
วันนี้
แม่เขางอนเสียแล้วอ๋อ
เดี๋ยววันนี้ได้ยินว่าเขาจับมันไม่ใช่บอก
จับอะไร
จับมันนั่นอ่ะ อะไรไหมดำแดงไหม
จับอะไร อ๋อเรียบร้อยแล้วโอ้ย
เป็นไงทีนี้
ฮะ
เป็นไงผลปรากฏว่า
ใบดำใบดำ
ยา ชนะ
จับเรียบร้อยครับ
ไปได้แบบแบบแบบไหนเนาะนี่
เอาใบดำไงเขาไม่ได้เป็นไง
โอ้เจมี่
โอ้ ไปป่ามั้ง มันไม่ได้ฟิลไงพ่อ เสือโดนโซ่ล็อก
หึ กินยังวะ
ลงแต่คลิปไม่ไลค์เลย
เดี๋ยวผมยัง
ทำกับข้าวอะไรทอดทอดไข่นะฮะ คุณแม่ทอดไข่ ช่วยกันพับผ้าน่ารักดีครับถ้าผมไม่เคี่ยวนะฮะไม่เคี่ยวให้พับก็กองอยู่เงี้ยครับทั้งวัน
ฟ้าเสือล้านไง
ไดเสือผู้ใดเสือบักเนื้อ
พี่แม่ พี่แม่เขาหรือเขาจนกูแบบ
ได
ไม่มีไม่มีคำว่าสะอาดไม่มีคำว่าสกปรก
ได มาอยู่กับเราเป็นยังไง
โอ้โหเหลือเตอะเหลือเตอะ
เหลือง เหลืองเออเฮ้อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหน้องเหนือนี่น้องเหนือนี่ใส่เสื้อมีแต่ดีๆนะครับมาอยู่เรากับเรานี่
เหลือเตอะเลย โอ้โหดำปี้ครับ
โอ้ดำเป็นปีใช่ไหม
อืม
อืม ไม่มีหอยจ้อเหรอ หอยจ้อไม่มีครับ
เฮ้ยจะพอพอสิ
หาย
หอย
ยังหายเหรอลูก
ไปไหน
ยังหายครับ
นี่เสื้อนักเรียนเก็บไว้เก็บไว้อยู่ว่าเสื้อนักเรียน
อืม เออหาย
ไม่ใช้แล้วไง
เอา
มันขึ้นมาสี่แล้วไงเออ
มึนอีหลีพี่น้องโอ้ มึนแห้ง
ใส่เสียงเรียน
เอาไปไหม ลบไปลบสีหลวงสีหลวงเอา
เอารีบเก็บรีบเก็บเอาไม้แขวนเสื้อไปด้วยพี่จะไปตากผ้า
เว้ย
ให้ผมพับยังไง ว่าเอาเยอะไป
อะไรนะ
ถ้าถ้าถ้าผมอยู่สองคนแล้วแม่แม่มาอยู่เนี่ยผมบอกเลย เจริญครับ
อะไรเจริญ
จะพาไม่ซักเลย
ทำไมจะไม่ซักแต่ก่อนแม่ไม่เห็นมาอยู่ยังซักเลย
ก็อันนั้นพี่พี่เขี้ยวเนาะ
เออ เออต้องเขียวกันเนาะนี่ถ้าผมไม่บอกให้ซักผ้าก็ไม่ซักนะ เออพวกนี้
แล้วก็ไปเสื้อ ไปเสื้อละอ่าซักแต่เสื้อซักที่ถุงตาก
เออ มันมันต้องไปอยู่กับพ่อใหญ่ตุย
โอ้
เยอะโอ้โอ้ โอ้
เช้าแกมาผมตกใจเนาะผม
ลูกสิงหรือลูกลิงทั้งสองครับพี่น้อง ทั้งสองครับ พรุ่งนี้ขายก๋วยเตี๋ยวไหมพรุ่งนี้ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
เอาขายทุกวันที่สิบเอ็ดบอก
อืม
ฮะ
อะไรนะ
ขายทุกวันที่สิบเอ็ดบอก
เอฟ ซี สั่งมา
โอ้
อืม เฮ็ดดีๆเสียเฮ็ดดีๆเฝ้าเฮ็ดเร็วเสียไปกินข้าว
เสียล้าง
เออ แต่ก่อนผมซักผ้านะครับซักทุกให้ให้ทุกคนในบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่ อ่าพ่อตัวผมเองแล้วก็เจ้าเสือครับ ซักให้หมดทุกคนเลย ทุกวันนี้มันสบายแล้วพวกนี้มีเครื่องซักผ้าครับ มาแล้ว มาแล้ว เอาดูครับไปลี แล้วใครเอาเสื้ออะไรมาห้อยอย่างนี้นี่ฮะ
เสื้อหนูเอาไว้ห้อยนู่น
ของใคร ของใคร
เช่นอร
เสื้อโรงเรียนเอาไว้ห้อยใส่ง่ายหาง่าย
ฮะ
นั่น เจริญพรญาติโยม
เสื้อใครนะ
เชื่อนอรอ
เสื้อนอรอคือนักเรียนคือบอบะหอยอีดี
รอรอโรงเรียน
นักเรียน
ฮะ
นักเรียน
เสื้ออะไร
รอเรีย
แล้วเอาไปเก็บไว้ตู้นะเออ
เชื่อนอรอ
เคลียร์ให้สะอาด ฮะ
เชื่อนอรอ
เสื้อนอรออะไร
นักเรียน
ฮะ
นักเรียน
อะไรว่านอรอ
นอรอก็นักเรียนไง
อ๋อโอเคเข้าใจละ
นอรอ
จะฟ้าแม่
นักตรวจ
อืม
นักตรวจ มึงกินเนื้ออี
โอเคครับผมเดี๋ยวไป อ่าแต่งข้าวก่อนนะครับไปแต่งข้าวก่อนจะกินข้าวแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม
โอเคของใจพี่แล้ว
ไป
โอ้ โอ้ มาขี้ดื้อ
เออ
เออ <laughs> มาขี้ดื้อ โอ้ไปแล้ว เฮ้ยขึ้นบ้านแล้วโอ้ย BUABAN